สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการลบไฟล์วิดีโอไฟล์รูปภาพใน Google Photo หลังจากที่ พื้นที่มันเต็มอ่าพื้นที่มันเต็มนี่แสดงว่า คุณน่าจะเปิดการอัปโหลดแบบอัตโนมัติไว้อ่าถ้าใช้ไปนานๆมันเต็มได้นะพี่ สิบห้า กิกมันไม่ได้เยอะหรอกเออก็ต้องลบสิจะลบยังไงก่อนจะลบเนี่ยมันก็ต้องทำการปิดการอัปโหลดอัตโนมัติก่อนจะทำยังไงอ่าอันนี้เราก็ กดลงไปบนไอคอนของ Photo Google เนี่ยกดค้างไว้ทำไมถึงกดค้างอืมกดค้างเพื่อจะเข้าไปตั้งค่ามันก่อนโอเคไหมอ่าอะไรเงี้ยกดค้างแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ เออไม่รู้เครื่องคุณมันขึ้นยังไงอ่ะแต่เราจะไปตรงเครื่องหมาย question mark คือการเข้าไปดูข้อมูลของแอปมาในเครื่องของคุณไม่รู้ปรากฏแบบไหนมันก็ใกล้ๆเคียงกันแล้วพี่กดเข้าไปเถอะ กดเข้าไปดูข้อมูลของแอปในนี้เนี่ยเวลาเข้ามาแล้วจะมีหน้าอะไรอย่างนี้ถ้าคุณไม่เข้าทางนี้มันจะเป็นทางลัดนะไอ้นี่แบบทางลัดถ้าไม่เข้าทางนี้คุณก็ต้องเข้าไปทางตั้งค่าของเครื่องไปดูเรื่องแอปไปหาแอป Photo แล้วก็เข้ามาตรงมาถึงตรงนี้แหละแต่ว่ามันไปไกลไงผมพูดอย่างนี้มันง่ายกว่า อ้าวเอาแบบง่ายๆแล้วเราก็เข้าไปตรงไหนเราก็เข้าไปนี่การใช้พื้นที่เก็บข้อมูลอ่ะเราอยู่ในแอปนี้นะกดเข้าไปปั๊บพื้นที่เก็บข้อมูลเนี่ย ก็จะมีเรื่องการใช้ข้อมูลในเครื่องของเราอ่ะบางบางทีปกติเราชอบล้าง cache กันจะมาล้างตรงนี้นี่แหละอ่าแล้วเราไม่ได้ล้าง cache อันนี้เราจะล้างรวดเลยล้างแบบนี่ จัดการพื้นที่เลย ล้างให้เหมือนกลับไปที่แอปเริ่มต้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยกดลงไปปั๊บเขาจะถามว่าเออเขาจะลบข้อเราจะลบข้อมูลแอปใช่ไหมอ่าจะลบข้อมูลการติดต่ออ่าผูกติดกับบัญชีอีเมลของเราอะไรประมาณลบการตั้งค่าลบ อะไรอะอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้บลาบลาบลาช่างมันเถอะกดลบเลย กดลบเสร็จแล้วมันก็จะล้างพื้นที่หมด cache ก็หายด้วยเช่นเดียวกันโอเคไหมอ่าหลังจากนั้นเราก็ไปแตะตรงไอคอนเนี่ยไม่ใช่ไอคอนอันนี้นะหมายถึงไอคอนที่อยู่ข้างนอกที่หูนอกเนี่ย กดเข้าไปใน Photo ของ Google เนี่ยเราก็จะเห็นอันนี้อ่าเวลาเราเข้ากลับเข้าไปกลับเข้าไปคือหมายถึงว่าเวลาไอ้มากดไอคอนที่หน้าจอกดเฉยๆก็กดแตะเฉยๆเพื่อเข้าไปนะพี่นะโอเคไหม กดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นมันขึ้นหน้าตาแบบนี้อ่าเพราะอะไร เพราะมันไม่ได้ไม่ได้เชื่อมต่อกับอีเมลแล้วตอนที่เราล้างข้อมูลแบบนั้นพอล้างแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มถามหาการ อัปโหลดแบบอัตโนมัติอ่าเขาก็จะถามเปิดการสำรองข้อมูลไหมเราไม่เปิดโอเคไหมอันนี้เราไม่เปิดนะจ๊ะลากสีแดงเลยมาโอเค อันนี้อันนี้เราไม่เปิดนะจ๊ะโอเคไหมเราต้องการไม่สำรองข้อมูลอันนี้บางคนก็บอกว่าอ่างั้นพื้นที่เต็มเราก็ไม่ต้องใช้กันเลยทีเดียวหรืออ่ามันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพี่มันก็ใช้ได้เพียงแต่ว่า ถ้ามันอัปโหลดเยอะๆรูปภาพที่ที่ที่บางทีเราก็ไม่ได้ต้องการหรอกแค่แค่ถ่ายถ่ายไว้ดูเล่นแล้วมันจะลบทิ้งอะไรเงี้ยไอ้ไอ้รูปที่มีสาระมันมันก็อัพนะแต่ว่ามันมันอัพเยอะเกินไปไอ้ที่ไม่มีสาระมันก็อัพด้วยไงเพราะฉะนั้นเนี่ยปิดเอาไว้ไม่ต้องสำรองข้อมูลปั๊บเนี่ยหลังจากนี้ต่อไปถ้าพี่อยากจะ สำรองข้อมูลพี่ก็กดแช่ที่รูปภาพแล้วก็แชร์ขึ้นไป Photo Google มันก็จะสำรองข้อมูลเฉพาะรูปที่เราตั้งใจสั่งให้มันอัปโหลดอ่ามันก็จะทำมันก็จะแค่อัปโหลดแค่รูปนั้นรูปอื่นมันไม่อัปโหลดอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้คุณก็ ไปทำเอาอันนี้ต้องบอกว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้แสดงว่าคุณเป็นคนชอบถ่ายรูปชอบเก็บรูปภาพอะไรแย่ๆอย่างเงี้ยมันก็อัปโหลดจนบางทีพื้นที่มันเต็มนี่คุณก็ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตถ้าคุณไม่คิดจะเสียตังค์ซื้อพื้นที่เพิ่มกับ Google เขาโอเคไหมอ่ามา และนั้นเราไม่กดไม่ต้องไม่ต้องสำรองข้อมูลแล้วเนี่ยมันก็จะเข้ามาสู่ที่หน้าที่เป็นรูปภาพของเครื่องคุณอ่ะคุณก็เอานิ้วคุณอ่ะนะแตะกดแช่ไปอ่ะคุณจะแช่ตรงไหนแล้วแช่ลงไป ไอ้มันมีเครื่องหมายถูกอย่างเงี้ยคุณอันรูปไหนไม่เอาก็ติ๊ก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 ขึ้นมาอ่ะคุณติ๊กไปกี่รูปก็ติ๊กไปเถอะนะหลังจากนั้นเราก็ไปกดลบนี่อ่ะมันจะมีถังขยะอยู่ตรงนี้ก็กดลบไปเลยพี่ลบพรวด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 แล้วก็บอกลบใช่ไหม เออมันก็ย้ายไปแล้วที่ถังขยะอันนี้ต้องบอกก่อนอ่ะ มันจะมี การผูกอ่ะเนี่ยเขาจะเตือนนะอ่ะเนี่ยเขาจะบอกว่าอ่านำรูปภาพเนี่ยออกจากบัญชีของ Google และอุปกรณ์ที่เปิดใช้การสำรองข้อมูลใช่ไหมอ่าอันเนี้ยเพราะฉะนั้น ก่อนจะลบ อะไรก็คิดสักนิดหนึ่งอ่าเราเราอาจจะแค่อยากจะลบใน Photo ของ Google แต่ไม่ได้ต้องการลบในเครื่องอ่าคุณอาจจะต้องมีการสำรองข้อมูลไปไว้ที่อื่นก่อนเช่นอ่าแชร์เอาไปไว้เครื่องอื่นหรือไม่ก็เก็บลง micro เอส ดี card ออกไปอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะมาลบมันจะได้ไม่หายโอเคไหมอืมอาจจะใช้เวลาหน่อยเพราะว่าคุณก็ใช้เวลาถ่ายรูปมาเยอะเก็บรูปภาพมาเยอะต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ทำให้เสียเวลาเยอะมากโอเคไหมอ่าคุณก็ลบไปสิอ่าแล้วจะลบไปแล้วเนี่ย จะทำยังไงต่อมันก็ยังพื้นที่ก็ยังเต็มอยู่ดีคุณลบแค่จังหวะตรงนี้ยังไม่พอคุณต้องไปลบในถังขยะด้วยโอเคไหมอ่านี่ ไปเลือกตรงนี้เลยตรงคลังภาพนี่อ่าตรงเนี้ยไอ้ไอ้คลังภาพตรงนี้เนี่ยพี่นะกดลงไปตรงคลังภาพกดปั๊บเนี่ย ในนี้เนี่ยมันจะมีให้คุณเลือกนี่ถังขยะเห็นไหมนี่อ่าเครื่องหมาย question mark ยังอยู่เลยเห็นไหมโอเค กดตรงถังขยะปั๊บมันจะเข้ามาในนี้คุณก็มากดตรงคำว่าเลือกอ่าเราก็เลือกเลยครับเลือกทั้งหมดนั่นแหละแล้วเราก็นี่ลบทุกอย่างในถังขยะออกไปอ่า รวดเดียวเลยเขาก็จะทำการนี่อ่าลบกดลบปั๊บบอกเลยเนี่ยลบสี่สิบรายการ ล้างล้างล้างออกจากถังขยะมันก็จะทำให้ถังขยะไม่มีรูปหรือไฟล์วิดีโอที่เรากดลบอ่าเน้นย้ำอีกทีว่า ไฟล์วิดีโอมักจะมี ไม่ใช่มักหรอกมันต้องมีขนาดใหญ่กว่ารูปภาพเป็นปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคลิปวิดีโอไหนเราคิดว่ามันไม่มันไม่ได้มีสาระอันจำเป็นกับเราก็ลบเลยพี่หรือว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะให้ photo เอ่อ photo ของ Google เขาเก็บแค่รูปภาพคุณก็ลบไฟล์วิดีโอออกไปเอาไปเก็บไว้ที่อื่นมันก็จะทำให้คุณประหยัดพื้นที่ ใน photo ของ Google มากขึ้นอ่าแล้วก็จะมีพื้นที่ในเก็บการเก็บข้อมูลมากขึ้นคุณก็ตั้งตั้งใจตั้งใจลบไปก็แล้วกัน คุณจะเอาแค่ไหนล่ะอ่าลองไปไล่ดูผมเชื่อว่าคุณเข้าไปใน Google Photo เนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่า รูปนี้ก็ไม่เอารูปนี้ก็ไม่เอารูปนี้ก็ไม่เอา ก็เป็นการคัดรูปไปในตัวแต่เสียเวลาหน่อยนะแต่มันทำให้พื้นที่ใน ในการเก็บรูปภาพของคุณในอินเทอร์เน็ตมันเพิ่มขึ้นโอเคไหมอ่าแล้วต่อไปก็จะอัพอะไรก็ค่อยๆค่อยๆคิดแล้วค่อยอัพ มันไม่อัพ auto แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็มาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับการลบรูปภาพลบไฟล์วิดีโอใน Photo ของ Google เพื่อเพิ่มพื้นที่ ไม่ใช่เพิ่มพื้นที่ดิเพื่อให้มันมีพื้นที่กลับมาให้เราใช้งาน คือลดของที่มันอยู่ในนั้นนะอ่าอันนี้เราก็จะมีพื้นที่ในการใช้งานกลับมามันก็ไม่ต้องแจ้งเตือนเราแล้วก็ไม่ต้องมาขายของให้เราเพราะเราไม่คิดจะซื้อ สำหรับผมนะเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ